เพื่อนๆกำลังอยากรู้อยู่ไหมครับว่าอาหารเสริมคอลลาเจนมีส่วนช่วยสร้างกล้ามเนื้อและเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้จริงไหม หรือคอลลาเจนจะช่วยให้สุขภาพผิวและสุขภาพข้อต่อแข็งแรงขึ้นมากกว่า และที่สำคัญถ้าเรากินอาหารเสริมคอลลาเจนก่อนนอน มันจะทำให้เราอ้วนขึ้นและลดน้ำหนักได้ยากขึ้นหรือเปล่า เพราะแน่นอนครับว่าทั้งข้อต่อกระดูกเส้นเอ็นต่างๆและผิวเรานะครับจะมีส่วนประกอบเป็นคอลลาเจนอยู่ แต่คำถามคือคอลลาเจนในรูปแบบของอาหารเสริม มันจะ work เหมือนกันไหม มีผลข้างเคียงอะไรบ้าง ช่วยลดอาการเจ็บเข่าได้จริงหรือเปล่า และเราควรเลือกซื้ออาหารเสริมคอลลาเจนยังไง สวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal ดอท คอม และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าอาหารเสริมคอลลาเจนดีจริงไหม มีประโยชน์อะไรบ้าง และมีผลข้างเคียงอะไรที่เราต้องรู้หรือเปล่า จะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นคอลลาเจนก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งที่พบได้ในอาหารธรรมชาติทั่วไป และแน่นอนว่าอาหารเสริมคอลลาเจนก็จะมีขายเป็นเรื่องปกติด้วย ซึ่งเพื่อนๆผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับจะซื้ออาหารเสริมคอลลาเจนมากิน เพื่อให้ผิวดูดีมีน้ำมีนวลมากขึ้น เพิ่มน้ำหนักจากมวลกล้ามเนื้อ เพิ่มความแข็งแรงให้กับผมและข้อต่อต่างๆด้วย ประเด็นก็คือถึงแม้ว่าอาหารเสริมคอลลาเจนจะบอกว่ามีสรรพคุณเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับแต่พอเราเอาคอลลาเจนมาเปรียบเทียบกับโปรตีนที่ได้จากนมวัวไข่อกไก่ถั่วอัลมอนด์และโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้ว จะทำให้เราเห็นเลยว่าแหล่งโปรตีนธรรมชาติที่เกริ่นไปนะครับ จะมีกรดอะมิโนคุณภาพสูงในปริมาณที่เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คืออกไก่เนื้อปลาเนื้อวัวและเต้าหู้จะอุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นหรือ Essential Amino Acids ทั้ง เก้า ชนิดมากกว่าในทางตรงกันข้ามคอลลาเจนจะไม่มีกรดอะมิโนที่จำเป็นที่เรียกว่าทริปโตฟานที่ร่างกายจะสร้างเองไม่ได้ หรือต้องได้จากอาหารเท่านั้น คำถามแรกก็คือคอลลาเจนจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้จริงหรือเปล่า เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นงานวิจัยที่บอกว่าคอลลาเจนมีส่วนช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับพลาซีโบ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างกลุ่มที่กินคอลลาเจนและกลุ่มที่ไม่ได้กินคอลลาเจน แน่นอนว่ากลุ่มแรกที่กินคอลลาเจนจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่า แต่ที่น่าสนใจก็คืองานวิจัยบางชิ้นกลับพบว่ากลุ่มที่กินคอลลาเจนอาจจะไม่ได้มีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น แต่จะมีเนื้อเยื่อที่ผิว หรือเนื้อเยื่อของมวลกล้ามเนื้อที่เรียกว่า connective tissues มากกว่ามวลกล้ามเนื้อจริงๆ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ มีทีมนักวิจัยที่ได้เปรียบเทียบคอลลาเจนกับเวย์โปรตีน ว่าอาหารเสริมตัวไหนจะมีส่วนช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะ หรือมี anabolic property มากกว่า ซึ่งแน่นอนว่า สาม สิ่งที่นักวิจัยจะดูก็คือ หนึ่ง มวลกล้ามเนื้อ สอง ความแข็งแรง และ สาม ก็คือพละกำลังหรือว่า power ซึ่งในช่วงระยะเวลา สิบ อาทิตย์ของการทดลองนี้นะครับ จะมีผู้เข้าร่วมทดลองตอนแรก สามสิบหก คน แต่มีเพียงแค่ ยี่สิบสอง คนเท่านั้นที่อยู่จนจบการทดลอง ผู้เข้าทดลองนะครับ จะเป็นผู้ชาย สิบหก คน และผู้หญิง หก คน และทุกคนจะมีความแข็งแรงหรือว่าความฟิตใกล้เคียงกันด้วย กลุ่มผู้เข้าทดลองที่หนึ่งที่กินเวย์โปรตีน จะกินอาหารที่เป็นธรรมชาติที่ให้โปรตีนประมาณ หนึ่งจุดสี่ กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งนี่จะเรียกว่า baseline และเสริมด้วยเวย์โปรตีน isolate อีก สามสิบห้ากรัม ที่มีกรดอะมิโนลูซีน สาม กรัม ส่วนกลุ่มที่สอง จะกินอาหารเสริมคอลลาเจนสูตร hydrolyzed ที่ให้โปรตีน สามสิบห้า กรัมเท่ากัน และมีการเสริมกรดอะมิโนลูซีนให้ได้ สาม กรัมเท่ากันกับกลุ่มแรกด้วย และโปรตีนที่ได้จากอาหารที่เป็นธรรมชาติจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เหตุผลที่ผู้เข้าทดลองทั้งสองกลุ่มจะต้องได้รับกรดอะมิโนลูซีนเท่ากัน สาม กรัม เพราะว่าลูซีนนะครับจะเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นในการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเอง ต่อมาผู้เข้าทดลองทุกคนนะครับจะออกกำลังกายด้วยการเล่นเวทเทรนนิ่ง สาม วันต่อสัปดาห์เพื่อสร้างกล้ามเนื้อและลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ในโปรแกรมเล่นเวทเทรนนิ่งนี้ ผู้เข้าทดลองจะทำท่าเวทเทรนนิ่งท่าละ สาม เซต เซตละ แปดถึงสิบสอง ครั้ง และพักระหว่างเซต เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที และที่สำคัญการออกกำลังกายจะมีการเพิ่มแรงต้าน หรือน้ำหนักมากขึ้นเพื่อท้าทายร่างกายที่เรียกว่า progressive overload ด้วยการ follow up ในการติดตามผลการออกกำลังกายและการควบคุมอาหารจะทำ สาม วันต่อสัปดาห์ และมีการวัดผลอีกครั้งในอาทิตย์ที่ สาม อาทิตย์ที่ เจ็ด และอาทิตย์ที่ สิบ ก่อนจบการทดลอง หลังจบการทดลองนะครับ นักวิจัยเขาพบว่ากลุ่มผู้เข้าทดลองที่กินเวย์โปรตีน isolate จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือกล้ามเนื้อ vastus lateralis ที่อยู่ต้นขาด้านข้าง และกล้ามเนื้อ biceps brachii ที่เป็นกล้ามเนื้อต้นแขนด้านนอก จะมีขนาดต่างกันมากกว่าที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ต่อมานะครับ ในส่วนของความแข็งแรงและพละกำลังจะไม่ได้มีความแตกต่างที่เห็นได้ชัด ดังนั้นคำถามก็คือ แล้วเราควรกินเวย์โปรตีนแทนคอลลาเจนได้เลยหรือเปล่า เพื่อนๆครับ ถึงแม้ว่าเวย์โปรตีนอาจจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าอาหารเสริมคอลลาเจน แต่เราก็ยังสามารถกินอาหารเสริมคอลลาเจนได้อยู่ ซึ่งคำแนะนำก็คือ เราอาจจะไม่เอากรดอะมิโนหรือว่าโปรตีนที่ได้จากอาหารเสริมคอลลาเจนมานับรวมกันกับปริมาณโปรตีนที่เราจะต้องกินให้ได้ในหนึ่งวัน นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อนักวิจัยเปรียบเทียบแล้ว สิ่งที่พบก็คือโดยรวมๆแล้วนะครับ เวย์โปรตีนจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นในการสร้างกล้ามเนื้อมากกว่าอาหารเสริมคอลลาเจน หรือเราอาจจะกินอาหารเสริมคอลลาเจนเพื่อช่วยให้เข่าหายปวด ช่วยให้ข้อต่อต่างๆแข็งแรงขึ้น และเพื่อให้ผิวมีน้ำมีนวลยืดหยุ่นได้ดี และมีริ้วรอยน้อยลงได้อยู่ แต่ในแง่ของการสร้างกล้ามเนื้อ หรือการฟื้นตัวของร่างกายในนักกีฬานะครับ อาหารเสริมเวย์โปรตีนอาจจะได้ผลดีกว่านั่นเอง แต่อย่างที่ผมย้ำอยู่เสมอครับว่า เรายังควรเน้นกินอาหารต้นทางหรือว่า Whole Foods ที่มีโปรตีนสูงๆให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะหาอาหารเสริมมาเป็นตัวช่วยดีกว่า นั่นเป็นเพราะว่าคุณภาพของโปรตีนและปริมาณโปรตีนที่ร่างกายเราได้รับในหนึ่งวัน ยังจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มความแข็งแรง และมีสุขภาพของข้อต่อต่างๆ และสุขภาพผิวที่ดีขึ้น ท้ายสุดนะครับ อาหารเสริมคอลลาเจนอาจจะถูกกันกับเพื่อนๆบางคน หรือกินแล้วได้ผลดีมาก แต่ในทางตรงกันข้าม เพื่อนๆบางคนก็อาจจะแพ้ได้ ดังนั้นเราควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ปรึกษาแพทย์ก่อนถ้าเรามีปัญหาสุขภาพ หรือแพ้อาหารง่าย เลือกซื้ออาหารเสริมคอลลาเจนจากผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือ และถ้าเป็นไปได้นะครับ เราควรเลือกยี่ห้อที่ไม่ได้ปรุงรสและแต่งสีมากเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้เราอ้วนขึ้นโดยไม่รู้ตัวได้นั่นเองครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าอาหารเสริมคอลลาเจนอาจจะช่วยให้สุขภาพผิวเราดีขึ้น ผิวไม่เหี่ยวย่น และช่วยสุขภาพข้อต่อแข็งแรงขึ้นมากกว่า แต่ในแง่ของการสร้างกล้ามเนื้อให้หุ่นลีนกระชับสมส่วนนะครับ อาหารเสริมโปรตีนคุณภาพสูงที่ได้จากอาหารที่เป็นธรรมชาติ และเวย์โปรตีนอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ดังนั้นตอนนี้เพื่อนๆควรเริ่มกินเนื้อสัตว์ติดมันน้อย ปลาทะเลเต้าหู้ และผลิตภัณฑ์นม เพื่อให้ร่างกายได้รับโปรตีนจากอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นก่อน แล้วค่อยเสริมด้วยอาหารเสริมคอลลาเจน และเวย์โปรตีนดีกว่าครับ ตอนนี้เพื่อนๆกินอาหารเสริมคอลลาเจนอยู่หรือเปล่าครับ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการออกกำลังกายและการไดเอทที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ